สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ มาเบิ่งพิจารณาไปนำกันครับผมแนวทางเลขล่างครับเก่ามาเชียร์กับมา สรุปเลขล่าง ทั้งหมดเจ็ดเซียนคือเก่าเด้อครับผมเจ็ดเซียนครับหลังจากงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะเก่ามาเชียร์ก็เฮ็ด อ่า เจ็ดเซียนเจ็ดสำนักครับผม ครับงวดที่ผ่านมาก็คือ ดึงเด่นออกมาได้ ห้าตัวมาครบล่างครับผมถือว่าบหลายคู่ครับพี่น้องเนาะห้าตัวมาครบล่าง ครับ งวดที่ผ่านมาก็ ประกอบด้วย อ่า เจ็ดสำนักก็มีพ่อวังน้ำเขียวครับผม พี่ประกายครับ อาจารย์ชายแดนครับอันนี้เอาเฉพาะล่างอย่างเดียวได้ครับผม พ่อเซียนพรมครับอาจารย์ชมพู่ พระอาจารย์คงแล้วก็แม่ เอฟ ซี ว่านอนครับผมครับ มาเจ็ดเซียนแต่ว่าในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะเขามาเชียร์กับจิมี่ เปลี่ยนอ่าสำนักสุดท้ายได้ครับผมแม่ เอฟ ซี วานอนนี่ครับผมเป็น แม่การครับพี่น้องเนาะที่น้ำเชียร์ลงไปครับ ครับสำหรับ ใน คลิปนี้ก็คือ มี เจ็ดเซียนเจ็ดสำนักครับพี่น้องครับผมก็ประกอบด้วย พ่อวังน้ำเขียวพี่ประกาย อาจารย์ชายแดนพ่อเซียนพรม อาจารย์ชมพู่พระอาจารย์คงแล้วก็แม่การเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ้งงวดว่างหันน้ำกันครับพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาครับผม ที่เก่ามาเชียร์เห็ดบททราบว่าพี่น้องได้ติดตามบ่ครับผม เลขล่าง เจ็ดเซียนเจ็ดสำนักครับผม เนี่ยครับพี่น้อง ครับก็คือ เอาดึงเด่นออกมาครับพี่น้องเนาะตัวใดชนเด่นที่สุด งวดว่างหันชนเด่นก็คือเก้ากับศูนย์ครับผม เก้ากับศูนย์นี่คะแนนทอกันคือ ได้ อ่า สี่คะแนนครับพี่น้องเนาะครับ นะครับมีหาครับผมอันดับสองอันดับสามอ่ะมีหาคืออันดับสองกับสามกับสี่ครับ วันนี้เขามาเชียร์ก็เลยเฮ็ดเป็นเลขวิ่นกันครับ เก้าศูนย์ สามห้าสี่ครับ นี่แหละครับพี่น้อง กับเขาอยู่ที่ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ครับพี่น้องเนาะเลขว่ามีหลักครับผมกลับด้วย ครับ เอา งวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบแปดครับ ก็มาเชียร์กับเฮ็ดคือเก่าแล้วครับผมครับเป็นแนวทางเบิง ครับถึงแม้ว่า อ่าในงวดนี้ จะเป็นเลข ชนตัวดับของเขามาเชียร์เองครับพี่น้องเนาะพี่น้องที่ก็ต้องเลือกเด่นไว้ก่อนครับผมเลือกเด่นไว้ก่อน ครับเลขดับไม่มีในกองสลากคือเพิ่นว่าครับ หรือว่าพี่น้องที่จะตัดออกก็ได้ครับผม ครับเพราะว่า อันนี้ งวดนี้ครับพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกัน ครับเช่นเคยเด้อครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขในคลิปนี้ ครับเก้ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณ ทั้งเจ็ดเซียนนี่ครับผม ครับขอขอบพระคุณที่เมตตาแนวทางให้กับเก้ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเช่นเคยครับผมฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก้ามาเชียร์น้ำเชียร์แล้วก็ อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันเลยครับพี่น้องเนาะ เจ็ดเซียนเจ็ดสำนักครับผม งวดนี้ครับพ่อวังน้ำเขียวเด้อครับพี่น้องอันดับที่หนึ่งครับผมเซียนที่หนึ่ง ได้เจ็ดกับเก้าครับ ที่ประกายได้หนึ่งกับสอง อาจารย์ชายแดนได้เจ็ดครับผม พ่อเซียนพรมได้สองห้าเก้า อาจารย์ชมพู่ได้สอง พระอาจารย์คงได้หนึ่งกับสองแม่การได้เจ็ดครับ ถ้าเบิ่งอยู่ในนี้ครับพี่น้องเนาะ เลขที่ ชนหลายข้อมูครับผมก็คือสองเด้อครับผม สองนี่มีอยู่ สี่สำนักครับผมมีพี่ประกาย พ่อเซียนพรมอาจารย์ผู้พระอาจารย์คงครับผมที่ ชนเลขล่างสอง อันดับต่อมาก็จะเป็น เลขเจ็ดครับผม เจ็ดนี่มีอยู่สามสำนักครับพี่น้องเนาะ มีพ่อวังน้ำเขียวอาจารย์ชายแดน แล้วก็แม่การครับผม รองลงมาก็จะเป็น เก้าครับ เป็นเก้าก็จะมีอยู่สองสำนักคือพ่อวังน้ำเขียวกับ พ่อเซียนพรม แล้วลองรองลงมาอีกสิเป็นหนึ่งครับผมพี่ประกายกับพระอาจารย์คง และสุดท้ายคือห้าครับผม นี่ครับผม มาจัดอันดับครับพี่น้องเนาะจัดอันดับ อันดับที่หนึ่งก็ได้สองเนี่ยแหละครับผมครับ อันดับสอง ก็รองลงมาสิเป็นเจ็ดนะครับพี่น้องเนาะเขียนใส่น้ำกันเพราะว่าถ้าเกิดพี่น้องว่ามักสองครับผมก็จะเป็นเจ็ด อันดับสองเก้าหนึ่งห้าครับผมเก้าหนึ่งห้า เอาถ้าเกิดว่าเอามากลางครับพี่น้องเนาะเลขก็มีอยู่ชนกัน เจ็ดเส้นก็มีเลขแค่ห้าตัวแล้วครับผม สองเจ็ดเก้า หนึ่งห้าครับพี่น้องเนาะสองเจ็ดเก้าหนึ่งห้า ครับ ถ้าวิ่นกันครับผม วิ่นหมดเลยครับพี่น้องเนาะ ครับก็จะได้ สองเจ็ดสองเก้าสองหนึ่งสองห้า เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า เก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งห้าครับผมครับ อันนี้เฮ็ดตามข้องเก่าเลยเด้อครับพี่น้องตามข้องเก่าเลยครับผม เปลี่ยนแค่แม่การซื้อครับพี่น้องเนาะจากแม่ เอฟ ซี ว่านอนครับว่างานเพิ่นหลุด ครับก็คือเฮ็ดตามข้องเก่าเลย เอามักตัวใดครับพี่น้องสิบคู่นี้ ครับถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเก่าไม่เชื่อเอาอยู่ดับอยู่ก็ เหลือแค่เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า เก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งห้าครับ แต่ว่าจะเล่นหมดครับพี่น้องเนาะแค่สี่คู่เอง สองเจ็ดสองเก้า สองหนึ่งสองห้าครับผม ก็เล่นได้เด้อครับผม ครับ แคปหน้าจอไว้เบิ้งครับพี่น้องเนาะเป็นข้อมูลไว้ เลขล่างครับผม เพราะว่าว่างหันกับ เขาครับ เห็ดคือเก่าหมดเลยครับพี่น้องเนาะ เนี่ยครับผมเลขล่างถ้าสูตรเพิ่นยังเดินดีกะ คงมีให้เห็นล่ะครับผมอยู่ในสิบคู่นี้ ครับพี่น้องเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ได้อครับผมงวดว่างหันเข่าหาศูนย์ก็เลยเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ได้พิจารณาเบิ่งครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับมืออื่นครับ เพื่อว่าพอฝันแม่นผู้ทอกเพิ่นเสี่ยงเลขอีกคืนหนึ่งครับพี่น้องเนาะถ้าเพิ่นมีหยังเพิ่นจะโทรมาแต่เช้า เดี๋ยวก็มาเชียร์จะฟ้าวลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าเพิ่นย้ำว่าเป็นตัวเดิมก็คือ ห้าสองศูนย์สามที่เพิ่นให้ อ่า เลขทะเบียนรถครับพี่น้องเนาะหรือว่าเลขสองห้าตั้งแต่ อ่า ก่อนหน้านี้ครับผม เพิ่นก็สิบ่เปลี่ยนแปลงครับพี่น้องเนาะถ้าเพิ่นเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็มาเชียร์จะ เอามาลงให้พี่น้องซี่ครับรวมไปถึงเลขหลวงตาอาจารย์สายบุญเด้อครับผมครับเลขหลวงตาอาจารย์สายบุญนำ ครับเดี๋ยวมาฝากพี่น้องซี่ว่าหันกะ ศูนย์ห้าครับพี่น้องเนาะครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องซี่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยรวยเงินไปนำกัน ครับในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ